สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ โรงเครปยางอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ ก็ได้เอายางพารามาขายครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของโรงเครปยางพาราครับ ว่าเขาทำงานกันอย่างไรนะครับ วันนี้ก็เอายางก้อนมาขายแล้วก็เครปครับขายแบบเครปนะครับท่านผู้ชมครับ ราคายางวันนี้ราคายางเครปนะครับ32 บาทครับกิโลละ32 บาทนะครับ นี่ครับยางที่เครปแล้วครับก็มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นยางแผ่นแบบนี้แหละครับ นี่ครับโรงเครป ก็ไม่มีไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะใช้ เครื่องยนต์10 ล้อนะครับเครื่อง10 ล้อ มาปั่นเครื่องเครปนะครับท่านผู้ชม ก็จะเครปเป็นเข่งเป็นเข่งนะครับ วันนี้มาขายก็ได้21 เข่งนะครับ ตรงนี้ก็เอามาขายนะครับ ก็จะถอยเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ดูลักษณะของยางเครปเรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็เครปแต่ละเจ้าไปนะครับก็ขึ้นชั่งนะครับ ตรงนี้ก็รอขึ้นชั่งอยู่นะครับ ไว้เครปใหม่นะครับท่านผู้ชมครับเครปใหม่ก็ออกจะมีสีขาวๆนะครับ เมื่อเครปเสร็จครับเขาก็จะมีการพ่นน้ำยารักษาหน้ายางไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเครื่องเครปยางครับว่าเขาเครปกันยังไงนะครับ นะครับเมื่อลูกค้ามาถึงก็จะใส่เป็นเข่งแบบนี้นะครับ เครปทีละเข่งนะครับ หนึ่งเข่งก็ได้หนึ่งแผ่นนะครับหนึ่งแผ่นแบบนี้นะครับ แผ่นม้วนๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดู เขาเครปยางกันครับว่าเขาเครปกันยังไงครับ นะครับลูกค้าก็เอายางมาขายนะครับถอยก่อนนะครับ เอาใส่เป็นกระสอบมาเลยนะครับ ครับข้างหน้าก็เป็นเครื่องเครปยางนะครับ ใช้เครื่องรถ10 ล้อนะครับท่านผู้ชม ก็ใส่ทีละเข่งทีละเข่งนะครับ หนึ่งเข่งก็หนึ่งแผ่นนะครับ เอาไปก่อนนะครับ เจ้านี้ยังไม่ได้ใส่เข่งนะครับ นะครับช่องที่หนึ่งยางเคปนะครับ เราไปดูวิธีเคปกันนะครับ ก็ใช้เครื่อง10 ล้อแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่มีไฟฟ้านะครับอยู่ ในสวนยางนะครับ นะครับก็ใส่ ทีละเข่งทีละเข่งเลยนะครับ นะครับก็เข่งไว้แบบนี้ ครับเคปออกมารอบแรกแล้วนะครับ รอบที่สองยัดเข้าไปอีกนะครับนี่ ครับรอบที่สามครับ ลงมาข้างล่างก็มีคนข้างหน้าดันมานะครับเอารอบที่สี่ สี่รอบครับ แล้วก็ใส่ใหม่อีกหนึ่งเข่งครับ อ้าว กลับมาดูด้านนี้ครับเมื่อสี่รอบแล้วก็ม้วนๆใส่ล็อกเข็นตรงนี้นะครับ ครับมาดูด้านนี้ครับท่านผู้ชม ครับลงมาข้างล่างก็มีคนดันไปนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาอีกนะครับ โอ้โหคนยกแข็งแรงมากนะครับ หนึ่งแผ่นก็อย่างน้อยๆก็15 กิโลกรัมนะครับท่านผู้ชม นะครับรอบที่สี่คน ที่ดันก็เตรียมนะครับเตรียมม้วนๆใส่รถเข็นแบบนี้นะครับ เคปยางก้อนเป็นยางแผ่นนะครับนี่ครับม้วนนะครับตัวนี้ครับ ถ้าออกมาเป็นม้วนๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้คนดันไม่ทันนะครับ คนยกใส่ก็ต้องดึงเองนะครับท่านผู้ชมนี่ครับการทำงานของเครื่องเคปยางครับ นะครับก็ใช้เครื่องรถ10 ล้อนะครับตรงนี้ครับ ครับม้วนแล้วครับ แล้วก็มาใส่รถเข็น เตรียมชั่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรียบร้อย นะครับดูช่างครับ ก็ช่างขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นช่างดิจิตอลนะครับ ตรงนี้เคปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเคปออกมา แบบนี้นะครับ ก็จะออกสีขาวๆนะครับ ตัวนี้เคปออกมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้อีกเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เข่งนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วตรงนั้นก็อีกเจ้าหนึ่ง นะครับบรรยากาศวันนี้ก็วันฝนตกนะครับ ชาวสวนก็กำลังจะเริ่มเก็บ ยางก้อนนะครับ มาเคปขายแบบนี้นะครับ ครับใส่ใหม่ไปอีก หนึ่งเพลงครับ โอ้โหดูเสียงแตกครับ ก็เป็นการรีดน้ำออกจากเนื้อยางนะครับ ครับใส่ใหม่อีก หนึ่งเพลงครับ เพลงหนึ่งก็ได้หนึ่งแผ่นนะครับ นะครับดูน้ำกระเด็นออกนะครับ ตรงนี้ก็คงไม่ใส่เข่งแล้วครับเป็นก้อนมาเลยนะครับ นี่แหละครับ วิธีเคปยางก้อนให้เป็นยางแผ่นแบบนี้ครับท่านผู้ชม การทำงานก็เป็นแบบนี้นะครับ ครับชาวสวนก็ รอ เจ้าของ โรงเคปมาชั่งอยู่นะครับเจ้าของยังไม่มาครับแต่คนงานเคปยางมาก่อนเลยนะครับ ชาวสวนมาก่อนเลยนะครับ รอช่างครับท่านผู้ชมครับ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง ยกยางแผ่นขึ้นรถ10 ล้อนะครับท่านผู้ชม ตอนบ่ายๆนี้ก็10 ล้อก็จะมาเอาแล้วนะครับ ก็ใช้ นี่แหละครับเครื่องสายพานแบบนี้นะครับดันขึ้นรถ10 ล้อครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาดู การ เครปยางพารา จากยางก้อนให้เป็นยางแผ่นนะครับ ก็เห็นการทำงานไปแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ